พี่ขอถามเรื่องเรตติ้งละครหน่อยละกันตอนนี้โอ้โห
ดีไหม
ดีดีผมก็ติดตามอยู่เป็นไงบ้างบื้อ
อ่าฮะอ่าฮะ ดีใจครับดีใจเพราะว่า
เดี๋ยวจูบเดี๋ยวจูบอย่างงี้ทำยังไงอ่ะ
จูบน้อยมากเลยเออจูบน้อยมากแล้ว
จริงเหรอเขาบอกเกรงกันอะไรยังไง
ก็ต้องเกรงจูบผู้หญิงที่แบบว่าเขาไม่ได้อยากให้จูบหรอกแต่มันเป็นงานเขาไง
เออ
ก็เลยต้องมันก็ต้องเกรง
เห็นเขาบอกไปทดลองจีบไปทดลองจีบทดลองจูบกับผู้กำกับ
ใช่ฮะ
เป็นยังไงชอบไหมอันไหนโดนเหมือนกัน
เราลอง อันนั้นจะโดนหนวดฮะ
โดนแข็ง
โดนหนวดก่อนแล้วก็แบบคันมากเลยครับไม่อยากทำหรอกแต่มันต้องทำให้กล้องดูไงเออฮะคนจริงก็ไม่คนอื่นเขาก็ไม่ทำนะฮะ
ต้องทำให้เขาดูก่อน ไม่ ติดใจไหม
อะไรฮะ
ติดใจผู้กำกับ
ก็โอเคนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกๆที่จูบกับผู้ชายครับผมก็เลย
เออเป็นครั้งแรกไปจูบแรกที่เขาขโมยจูบเรา
เป็นจูบแรกผู้ชายฮะ ถามว่าชอบไหมก็
นี่
ไม่ได้รังเกียจนะฮะ
เป็นไงบ้างถ่ายไปออนไปเหนื่อยไหมล่ะ
สะใจครับ
สะใจดีไม่ต้องหลับต้องนอนกัน
เอาเต็มที่ฮะ
เออนะอ่ะก็ถามเรื่องผลงานเพลงก่อนรถสปอร์ตกับอะไรนะเมื่อกี้พูดไว้
อ่องของเอครับ
ออกเออ่ะบอกกับเพลงรถสปอร์ตเป็นแบบไหนแล้วแบบไหน
รถสปอร์ตเป็น folk song ที่แบบจังหวะสนุกสนานครับผมพูดถึงว่า
สนุกสนาน
ถึงเราจะชอบผู้หญิงเราเปรียบผู้หญิงสวยมากๆดีมากๆเป็นรถสปอร์ต
เออ เออ
เราชอบเขาเรามีเงินดาวน์แต่เราไม่มีเงินผ่อนอยู่ดี
มีเงินผ่อนเขาก็ปล่อยงั้นก็ต้องปล่อยให้โดนยึดด้วยดิ
ไม่มีเงินไม่มี เราต้องปล่อยให้คนมีอนาคตไกลเขาผ่อนไปเราไปฟังกันดูครับรถสปอร์ตในอินเทอร์เน็ตมีแล้วมี
ยึด
MV ด้วย
เอาปล่อยแล้วปล่อยแล้วใช่ไหมล่ะอ่ะอีกเพลงหนึ่ง
ครับผม อ่องของเอครับเป็นเพลงกล่อมของชาวจีนแต้จิ๋วฮะ
อ๋องเอ เออ
ที่กล่อมลูกกล่อมอาม่าผมกล่อมผมมา
อ๋องเอ
อ๋อเออ่องกิมกองกิมกองจ้อเหล่าเตีย
เออ
อ่าฮะแล้วผมก็เลยเอามากล่อมสาวในเพลง
กล่อมสาวให้เขาหลับเคิร์มบนตักเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาหลับ บนแขนเรา
มันแขนของเราเอิญๆนะอ่ะพูดถึงสาวๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
เป็นศูนย์ครับผม
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยฮะ
มีสิ
ไม่มี
พี่ต้องมี
ไม่มี
พี่โกหก
มีก็บอกมีเดี๋ยวบอก
เอามีเหรอบอกมีเล็งๆใครไว้บ้างไหม
ผมปิดเก็บความลับไม่เลงใครนั่นนะ
<laughs> มีไหมมั้งไหม
อ่าฮะไม่มี
ในกองถ่ายอะไรอย่างงี้ไม่มี
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ไม่มีเลยโสดสนิทเลยตอนนี้
โสดครับโสดมาก
โสดสนิท